ไหน ในเมื่อเราทราบอยู่แล้วว่าในการที่จะแก้ไขปัญหาเขานะคะก็หลักเจ็ดประการนี้แหละค่ะ มันหนีไม่พ้นเลยทุกเรื่องท่านลองไปปฏิบัติดูนะคนที่เป็นโรคอ้วนก็ใช้หลักเจ็ดประการของอาจารย์นี่แหละ นะคะมันก็ลดน้ำหนักได้เยอะแยะมากมายนะคะคนที่เป็นโรคเครียดก็ใช้หลักเจ็ดประการคือคิดบวก นะทุกอย่างมันสามารถใช้หลักเขาเรียกหลักพื้นฐานที่เราควรปฏิบัตินะคะเอาวันนี้เช้าๆเป็นวันนะคะเขาเรียกว่าเป็นวันอาทิตย์อาจารย์อยากให้แชร์ประสบการณ์หรือว่าสอบถามอาจารย์เพราะว่าต้องการที่ให้พวกเราบางคนเนาะยังมีข้อข้องใจข้อสงสัยเป็นโรคนู้นเป็นโรคนี้ยังไม่เข้าใจนะคะ คุยกับอาจารย์ได้หมดเลยนะคะเผื่อบางคนเป็นโรคมาเกือบ20 ปียังไม่รู้เลยว่าโรคตัวเองเกิดจากอะไรสาเหตุอะไรแล้วเราจะไปรักษาดูแลสุขภาพของเราได้อย่างไรนะคะเพราะเราต้องรู้ว่าโรคของเรามันเกิดจากอะไร นะและมันแก้ไขอย่างไร นะคะมันจะจึงทำให้โรคบรรเทาเบาบางแต่ถ้าเกิดเราไม่รู้เลยกินแต่ยาเราไม่รู้เลยว่าโรคที่เกิดมาทิศทางไปไหนไม่ได้นะคะอยู่ในห้องนี้และต้องมีความฉลาดหมดเลยต่อไปเราต้องสามารถถามหมอได้เลยนะคะผลแลบของผมนี่เป็นแบบนี้เป็นยังไงบ้างคือเราสามารถที่จะวิเคราะห์ผลแลบได้หมดเลยค่ะ นะมาถามอาจารย์ก็ได้นะ เพราะถ้าเกิดว่าผลแลบเราปกตินะมันจะไม่เกิดโรคหรอกค่ะเราพยากรณ์เกี่ยวกับเรื่องการเจ็บป่วยของเราได้หมดเลยนะคะคนเบาหวานก็เหมือนกันเนาะ ถ้าต้องการที่จะให้เห็นผลชัดเนาะ คือตื่นเช้าขึ้นมานะ เครื่องเจาะน้ำตาลนะคะ คือถ้าเกิดว่าไปตัดพวกคาร์โบไฮเดรตและน้ำตาลที่อาจารย์สอนนะเบาหวานลดเร็วมากเลย น้ำตาลนี่ไม่ขึ้นแน่นอนเลยแล้วก็น้ำตาลสะสมก็จะลด นะบางทีคนที่เป็นเบาหวานอาจารย์ก็ให้ทำ IF 4 86 84อะค่ะเพราะว่าทานอาหารทานให้อิ่มค่ะตั้งแต่10 โมงแล้วก็6 โมงก็ทานอีกครั้งหนึ่งนะคะระหว่างมื้อไม่ต้องทานน้ำนะหรือว่ากาแฟดำ โอ้โหน้ำตาลจะลดลงเร็วมากเลยลองปฏิบัติตามอาจารย์คนที่เป็นเบาหวานและลดน้ำหนักคัดลายน้ำตาลนี่ทำลายหมดทุกอย่างเลยนะคะที่ลดไม่ได้อะลองมาใช้สูตรอาจารย์ดูปรึกษาอาจารย์ดูนะคะ2 อาทิตย์อะเห็นผลลัพธ์เลยน้ำตาลลดแล้วเราไปซื้อเครื่องเจาะเบาหวานนะเจาะตอนเช้าเวลาเราตื่นเช้าขึ้นมานะคะเจาะไม่ยากเลยค่ะและแปลผลนิดเดียว นะคะเราจะคุมได้เลยว่าเรารู้เลยว่าวันนี้ เมื่อการปฏิบัติตัวของเราที่ผ่านมาเราพลาดเรื่องอาหารไหม ถ้าเกิดเราพลาดน้ำตาลมันจะสูงเราก็ควบคุมใหม่มาไล่เรียงใหม่หมดเลยอาหารที่เรากินเข้าไปตัวไหนที่มันพลาดเราก็ลดแล้วน้ำตาลมันจะลดแบบชัดเจนมากๆเลยเนาะแล้วน้ำตาลถ้าเกิดควบคุมคนที่เป็นเบาหวานอย่าให้เกินนั้นตอนเช้าน้ำตาลในกระแสเลือดอย่าให้เกิน126นะน้ำตาลสะสมในร่างกายของเราจะลดด้วยความรวดเร็วมากเลยแล้วเราจะรู้เลยว่าอาหารตัวไหนที่ทำให้น้ำตาลสูงเราจะได้ลดนะบางคนไม่เข้าใจคิดว่าน้ำตาลอย่างเดียวจริงๆไอ้พวกคาร์โบไฮเดรตนี่แหละขนมปังแป้งนี่แหละตัวร้ายเลยที่เราทานเข้าไปแล้วมันไปแปลงเป็นน้ำตาล นะคะโอเคนะคะจะสอบถามอะไรอาจารย์เชิญเลยนะคะร่วมด้วยช่วยกันนะคะอยู่ริมสระสบายใจมากเลยฟังเสียงนกนะคะนกร้องเป็นธรรมชาติสบายใจเชิญเลยนะคะ 77 คนนะคะมีข้อสงสัยหรืออยากแชร์ประสบการณ์นะคะวันนี้อาจารย์ก็คุยอีกห้องหนึ่งนะคะห้องของคุณวาริสาเนาะ เรื่องเกี่ยวกับ ไฮจีของเราโอ้โหผลลัพธ์มากมายเลยนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดยังไงเดี๋ยวอาจารย์จะเชิญให้เขาแชร์ประสบการณ์เพราะไฮจีที่เขาใช้นะกับนาข้าวหรือกับสวนผักนะเห็นผลลัพธ์ชัดเจนมากเลยเนาะสินค้าของเรานะคะทุกตัวนะคะเขาเรียกว่าสามารถทำตลาดได้หมดเลยเพราะทางด้านการเกษตรนะคะที่เขามีปัญหาอยู่นะคะในการที่ว่าปลูกผัก หรือปลูกผลไม้ทุกอย่างนะคะมีแมลงมารบกวนแต่ไฮจีนี่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาของเกษตรกรได้จริงๆนะคะแล้วคนที่ปลูกข้าวผลลัพธ์เพิ่มขึ้นกว่าเดิมนะคะเห็นผลชัดเจนนะเราไม่ได้คุยเรื่องการเกษตรนานแล้วไฮจีนี่คือสุดยอดมากเลยนะคะที่เราสามารถทำตลาดของเกษตรกรได้เนาะวันนี้ไม่ทราบคุณณัฐยาเข้ามาได้ยังคะ
เข้ามาแล้วค่ะอาจารย์ สวัสดีค่ะอาจารย์
คุณณัฐยาเอาระหว่างที่เขาไม่แชร์ลองแชร์ดูสิคะว่าไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวไฮจีของเรานะคะถ้าเกิดคุยให้ชัดโอ้ยตลาดเยอะมากเลยนะคะเชิญเลยนะคะเพราะว่าเห็นไปใช้กับนาข้าวหรือผลิตภัณฑ์ที่ออกมานี่ค่อนข้างประทับใจเชิญเลยนะคะคุณณัฐยา
ได้ค่ะอาจารย์ขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอบคุณอาจารย์นะคะ ก็คือ แชร์ประสบการณ์ตรงค่ะ จากการนำไปใช้กับข้าวและผักนะคะ เรียนท่านประธานชัยวัฒน์ชัยจินดาวัฒน์ ท่านอาจารย์สริยาโภคินศิริกุล ท่านอาจารย์นงรัตน์โมปอด และทุกๆท่านที่อยู่ในห้องนี้นะคะ ดิฉันนางนาตยาแสงแป้น ชื่อเล่นยอดนะคะ มาจากจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ upline คือพี่นกวาริสาจงชาญสิทโธค่ะ ผู้แนะนำคือพี่จินดาเกษมวัฒนาค่ะ สายงานของท่านอาจารย์นงรัตน์โมปอดค่ะ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ตรงนะคะ ผลลัพธ์จากการที่ใช้อินทรีย์สารปรับสภาพดินไฮจีนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งของไฮเวิร์ช็อปค่ะ หนึ่งถุงเนี่ยจะมีปริมาณ 500 กรัมนะคะ ลักษณะเขาจะเป็นผงสีน้ำตาลเข้มค่ะ มีกลิ่นหอม แล้วก็ละลายน้ำได้ดีค่ะ อัตราส่วนในการใช้ 1 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ 20 ลิตร นะคะ หรือจะ 10 ลิตรก็ได้นะคะ อันนี้มันไม่เป็นอันตรายแต่อย่างใดเลย เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ แล้วก็ส่วนองค์ประกอบในนั้นนะคะ มีอะไรอย่างไรเดี๋ยวให้ท่านอาจารย์นงรัตน์ท่านบรรยายอีกทีนะคะ ส่วนพืชที่เราได้นำไปใช้ทดลองใช้กับแปลงพันธุ์ข้าว อันนี้เราใช้พันธุ์ข้าวปทุมนะคะ แล้วก็ผักค่ะ ส่วนข้าวเนี่ยจะเริ่มใช้ตั้งแต่การแช่เมล็ดพันธุ์ข้าวเลยนะคะ สังเกตเห็นว่าการออกรากของเขาเนี่ยจะเร็วนะคะ แล้วก็พอเรา ได้อายุหว่านได้แล้วเนี่ยพอข้าวออกเริ่มออกรากนิดๆแล้วนะคะเราก็จะเอานำไปหว่านในนาข้าว หลังหว่านได้3วันนะคะ เราก็จะนำเจ้า อินทรีย์สารเนี่ยไปฉีดนะคะ ก็คือจะรู้สึกสังเกตเห็นได้ว่าต้นของเขาเนี่ย มีความสูงเร็วนะคะโตเร็วนะคะเขียวเข้มขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถ ควบคุมเจ้าศัตรูพืชนะคะได้เป็นอย่างดีเลยเพราะว่าปกติเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยปลูกข้าวสายพันธุ์นี้นะคะเรา เมื่อก่อนเนี่ยเราจะใช้แค่น้ำส้มควันไม้หรือไม่ก็ของเผ็ดๆนะคะบ้างอะไรเงี้ยสมุนไพรบ้างหรือ BT นะคะที่ทางกรมวิชาการรับรองว่าเป็นสารชีวพันธุ์ที่สามารถใช้ได้ในแปลงเกษตรอินทรีย์ค่ะ ก็คราวนี้เราก็เลยทดลองใช้เพียงแต่อินทรีย์สารเพียงอย่างเดียวนะคะปรากฏว่าเอาอยู่ด้วยนะคะก็คือไอตัวขาวๆที่เป็นผีเสื้อขาวๆเนี่ยเราก็หนอนเนี่ย ไม่เห็นนะคะหรือว่ามันมีมันก็คงอาจจะน้อยมากๆเลยนะคะแต่ว่าอันนี้คือเอาอยู่จริงๆค่ะ อันนี้ขนาดที่พื้นที่ของหนูเนี่ยมันเป็นดินเค็มด้วยนะคะอันนี้บอกก่อนนะคะพื้นที่ที่หนูทำนาเนี่ยเป็นดินเค็มด้วย อันนี้รู้สึกส่วนตัวรู้สึกพอใจมากค่ะดีมากๆค่ะ แล้วก็ คนใช้ก็ปลอดภัยด้วยนะคะแล้วคนกินก็ปลอดภัย 100% ค่ะ ข้อดีของเขาก็คือ ผลิตผล ก็ได้ดีอีกด้วยนะคะแล้วก็ประหยัดเงินในกระเป๋าได้ด้วยนะคะ เรียกได้ว่าลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตและยังมีสุขภาพดีด้วยค่ะ ส่วนเรื่องปุ๋ยนะคะที่เราใช้เนี่ยเราใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะคะซึ่งทางคณะอาจารย์มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์นะคะท่านมาช่วยให้องค์ความรู้เรื่องปุ๋ยหมักค่ะ ส่วนการคุมหญ้าเราในนานะคะเราจะใช้น้ำนะคะ เราจะ ไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าค่ะ ส่วนท่านใดที่สนใจนะคะ ถึงองค์ความรู้หรือพิธีการ สอบถามทักมาได้นะคะในไลน์สอบถามทักมาได้ค่ะยินดีค่ะอันนี้เราได้องค์ความรู้มาจากมูลนิธิข้าวขวัญนะคะ แล้วก็ พอหลังหว่านไปได้สัก3วันเราฉีดพ่นแล้วในช่วงเดือนแรกนะคะ เราก็จะฉีดพ่นทุกๆสัปดาห์นะคะ ทุกๆสัปดาห์ไปจนครบ1เดือน แล้วคราวนี้ก็ฉีดพ่นเดือนละครั้งนะคะ และจะไปหยุดฉีด อีกครั้งเนี่ยตอนที่ข้าวเริ่มมีเกสรออกมานะคะอันนี้คือหยุดเลยคือไม่ฉีดเลยนะคะแล้วเราก็จะกลับมาฉีดอีกครั้งเนี่ย ในช่วงที่ข้าวเนี่ยสลัดเกสรแล้วนะคะ แต่พอเอิญว่า <laughs> งวดนี้จริงๆจริงๆหนูต้องฉีดนะคะแต่ว่าไอ้ขั้นตอนนี้หนูไม่ได้ฉีดเลยเพราะว่าพอดีติดงานเยอะค่ะ ก็เลยไม่ได้ฉีดแต่จริงๆว่าคือมันพอหลังข้าวสลัดเกสรแล้วคนต้องฉีดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนก็ต่อไปก็เมื่อถึงฤดูเก็บเกี่ยวนะคะได้อายุเก็บเกี่ยวแล้ว เราก็จะเกี่ยวออกมา จากพันธุ์ข้าวอันนี้บอกก่อนนะคะจากพันธุ์ข้าวหอมปทุมเนี่ยประมาณ10 กิโลนะคะ เก็บเกี่ยวตากแห้งแล้วด้วยนะคะชั่งได้327กิโลค่ะ อันนี้ทำข้อมูลเก็บไว้ค่ะเพราะว่าเผื่อบางทีเราต้องมาแชร์ประสบการณ์เนาะ ข้าวแห้งค่ะเป็นข้าวแห้งนะคะอันนี้หลังตากเรียบร้อยแล้วได้327กิโลจากพันธุ์ข้าว10กิโลนะคะเป็นพันธุ์ข้าวหอมปทุม อันนี้จากแปลงทดลองนะคะอันนี้เป็นแปลงทดลองต่อไปเรื่องแปลงผักนะคะผลลัพธ์ที่ได้จากการใช้อินทรีย์สารในแปลงผักนะคะเราได้นำไปใช้กับผัก ใบแล้วก็ผักลูกนะคะผักใบก็อาทิเช่นพวกสลัดนะคะสลัดก็ ผักกาดขาวกวางตุ้งคะน้าผลลัพธ์ก็คือเขามีการเจริญเติบโตได้เร็วนะคะ แล้วก็ แมลงศัตรูพืชเนี่ยก็ไม่ค่อยรบกวนนะคะ โรคก็ยังไม่เห็นเลยนะคะยังไม่มีอะไรเลย แล้วก็วิธีใช้นะคะแบบเดียวกันเลยนะคะก็คือนำไปละลายน้ำ ใช้อินทรีย์สาร1ช้อนโต๊ะต่อน้ำ10 ลิตรหรือ20 ลิตรก็ได้ แล้วก็คือ เราจะฉีดพ่นนะคะในผักใบเนี่ยเราจะฉีดพ่นทุกๆ3วันหรือ5วันหรือ7วันฉีดครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกค่ะอันนี้พอดีอันนี้ก็ไม่ได้ฟิกอะไรก็ คือถ้าจังหวะโอกาสมาได้ก็ฉีดนะคะแต่ก็อยู่ในช่วง3วัน5วันหรือ7วันเนี่ยค่ะ ส่วนปุ๋ยที่ใช้ของเราก็เป็นปุ๋ยหมักเหมือนเดิมนะคะ ก็คือ15วันเราใส่1ครั้งนะคะ อันนี้ก็ยินดีให้องค์ความรู้เรื่องปุ๋ยนะคะสอบถามได้ค่ะ ตอบ เรื่องผักสลัดเนี่ยคือ เวลาพอเวลาได้อายุเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ยเราลองมาเก็บเกี่ยวแล้วเขามีความอ่อนมากค่ะแล้วก็สด กรอบ แล้วก็คือไม่ขมเลยค่ะรสชาติดีมากค่ะโอเคเลยมันดีมากๆเลยพี่ ต่อไปนะคะผัก ที่เราปลูก ผักลูกนะคะต่อไปเป็นผักลูกนะคะเช่นพวกแตงกวาอันนี้ก็ประทับใจนะคะคือพอหลังฉีด ทางใบนะคะที่ใบเรา สังเกตได้ว่าใบเขามีความหนาขึ้นนะคะจึงทำให้แมลงเต่าเนี่ย มันเข้าไปกัดแทะได้ยากนะคะความเสียหายของใบจะน้อยมาก แล้วก็การติดดอกออกผลเนี่ยก็ดีมากๆเลยนะคะและระยะเวลาการเก็บเกี่ยวของเขาก็จะยาวนานขึ้นด้วยค่ะ ส่วนรสชาติของเขาเนี่ยสดกรอบหวานอร่อยมากค่ะ แล้วก็ที่นำไปใช้อีกก็มีพวกพริกนะคะพี่ก็สังเกตได้ว่ามีผลดกดีมากๆเลยนะคะ เก็บผลได้ยาวนานขึ้นค่ะแล้วโรคก็ไม่มีเพี้ยก็ไม่มีมารบกวนเลยค่ะปกติเนี่ยพริกเนี่ยเพี้ยจะเยอะมากเพี้ยขาวๆอะค่ะเกาะ แล้วก็ วิธีใช้การผสมของผักลูกเนี่ยก็เหมือนกันค่ะ เหมือนกันเลยค่ะ แตกต่างกันตรงแล้วแตกต่างกันตรงวิธีการนำไปพ่นนะคะ ก็คือถ้าเป็นผักลูกเนี่ย เราจะไม่ฉีดพ่นตอนที่เขามี ออกดอกนะ ในช่วงที่เขากำลังต้อง ผสมเกสรเพื่อที่จะได้มาเป็นผลให้เราได้ทานนะคะ อันนี้ก็คือ ฉีดได้แต่ฉีดที่โคนต้นนะคะ ฉีดที่โคนต้น ค่ะ โอเค จริงๆแล้วมันก็สามารถใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะคะ บอกเลยว่าประทับใจค่ะ ดีมากๆเลยค่ะ ก็ ขอบคุณพระอาจารย์นงรักนะคะ ที่ให้หนูมาแชร์ประสบการณ์ค่ะ สินค้าให้ดีทุกตัวเลยค่ะ ประทับใจค่ะ ก็ขออนุญาตคืนไมค์ให้กับท่านอาจารย์นงรักนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็ขอบคุณมากนะคะคุณมาตยานะคะเพราะอาจารย์เห็นแล้วว่าเขากลุ่มนี้นะคะเขาใช้ไฮจีนะคะแล้วก็ เขาได้ผลลัพธ์ที่ชัดเจนแล้วก็ ออกมาชัดเจนแล้วว่าลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตแล้วก็ตัดปัญหาเรื่องโรคแล้วก็แมลงนะคะซึ่ง <coughs> เกษตรกรที่มีปัญหาเยอะในการฉีดยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงหรือโรคนะคะเพราะฉะนั้นเราสามารถ นำไฮจีไปประกอบได้จริงๆในไฮจีนี้คือไม่ได้ใช้เฉพาะแค่พืชผักนะคะใช้ได้หมดกับพืชทุกชนิดนะคะนี่คุณสมบัติของเขาจริงๆนะคะก็คิดว่าเป็นตัวที่ทำตลาดให้พวกเราพอสมควรอย่าลืมนะคะว่าพวกเรานะคะประเทศไทยเป็นเกษตรกรนะคะเกษตรกรเพราะฉะนั้นเขาต้องใช้ปุ๋ยอยู่แล้วอะค่ะแต่ของเรามีสินค้าที่สามารถที่จะไปลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตให้เขานะคะ ก็สามารถที่จะแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้เลยนะคะแล้วก็คุณอูก็เหมือนกันอีกท่านหนึ่งก็อยู่ในกลุ่มนี้เหมือนกันนะคะคุณอูก็ใช้แล้วก็ได้ผลลัพธ์หลายคนนะคะที่เขาเรียกว่า <coughs> นำไอจีไปใช้แล้วเกิดผลลัพธ์มากมายเลยนะคะเดี๋ยวอาจารย์อาจจะนัดเปิดห้องอีกนะคะเพื่อแชร์ประสบการณ์เพราะว่าตัวนี้ตัวทางด้านการเกษตรนะตัวที่ช่วยเรื่องยอดของเรามากมายเลยนะคะจะได้แชร์ประสบการณ์จากผลลัพธ์ที่ใช้กันจริงนะคะเอาขอเชิญท่านอื่นนะคะสอบถามได้เลยนะคะวันนี้เรามีย้อนวัยเราต้อง
ขออนุญาตครับอาจารย์ครับขออนุญาตครับ
เชิญเลยค่ะ
พิพัฒน์มณีรัตน์ประเสริฐนะครับอาจารย์เดี๋ยวขอแชร์คลิปของไฮจีได้ไหมครับ จะได้
เชิญเลยค่ะอาจารย์เชิญเลยค่ะ
ให้เพื่อนเพื่อนสมาชิกเขาได้ดูกัน
อาจารย์พิพัฒน์เชิญเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับ สำหรับพี่น้องที่ต้องการปลูกผักนะครับไม่ว่าจะเป็นผักบุ้งผักกวางตุ้งฮ่องเต้หรือผักอะไรก็ตามแต่หรือผักสลัดนี่นะครับเราใช้ไฮจีนะครับตัวนี้ มันจะช่วยทำให้ผักของเรานั้นเติบโตได้เร็วนะครับและที่สำคัญนี่นะครับมันจะช่วยป้องกันพวกแมลงได้เป็นอย่างดีและพืชก็จะเติบโตได้เร็วนี่คือแปลงที่ผมเอามาทดลองใช้ในการปลูกผักสวนครัวโอ้โหมันเติบโตได้ดีมากเลยครับนี่แหละครับผักบุ้งเนี่ยมันโตได้เร็วและงามเราก็สามารถทานผักนี้ได้โดยทานสดได้เลยเพราะว่ามันปลอดสารครับดังนั้นจึงอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับมั่นใจในสารเสริมประสิทธิภาพของพืชไฮจีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาวเกษตรกรทุกท่านนะครับช่องนี้คือช่องโปพิพัฒน์ครับ เพื่อนๆครับเพื่อนๆได้ชมคลิปนี้แล้วนะครับอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญช่วยกันกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ชมคลิปดีๆของผมนะครับวันนี้นะครับมีสินค้าใหม่เทคโนโลยีใหม่เรียกว่าสารเสริมประสิทธิภาพของพืชนะครับอ้าวเป็นยังไงล่ะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนี่คือสารเสริมประสิทธิภาพของไฮจี ไฮจีก็คือแบรนด์ของสินค้าตัวนี้นะครับเป็นสารสกัดอินทรีย์อะมิโนซึ่งสามารถละลายน้ำได้ 100% ทีเดียวช่วยปรับสภาพดินรากและจุลินทรีย์นะครับซึ่งใช้ได้กับพืชทุกชนิดทีเดียวนะครับและที่สำคัญปลอดภัยสำหรับคนและสัตว์เลี้ยงนะครับเพราะมันเป็นอินทรีย์ครับนอกจากนั้นเราก็สามารถใช้ร่วมกับเคมีภัณฑ์อื่นๆได้อีกด้วยซึ่งใช้ทางดินและทางใบนะครับเพราะว่ามันละลายน้ำได้ 100% ทีเดียวละลายน้ำได้ง่ายครับส่วนประกอบของสารเสริมประสิทธิภาพไฮจีตัวนี้นะครับก็จะมีสารสกัดอินทรีย์ฮิวมิกนะครับ 90% ซึ่งฮิวมิกเนี่ยก็คือฮิวมัสนะครับซึ่งสะสมเป็นล้านล้านปีอยู่ในดินนะครับตรงนี้คือเอามาเป็นส่วนผสมหลักนะครับ นอกจากนั้นแล้วมันยังมีสาหร่ายทะเลนะครับมาผสมอีก 5% และมีฟรีอะมิโนอีก 5% โอ้โหนี่แหละครับประสิทธิภาพของมันเนี่ยจึงเป็นตัวเสริม นะครับให้กับพืชของเรานั้นเจริญเติบโตนะครับรากแข็งแรงลำต้นแข็งแรงนะครับและก็ออกดอกออกผลได้เป็นอย่างดีที่สำคัญช่วยป้องกันนะครับแมลงและศัตรูของพืชได้เป็นอย่างดีอีกด้วยเช่นเดียวกัน และพืชผลที่เราใช้สารเสริมประสิทธิภาพตัวนี้นะครับมันจะเก็บได้นานกว่าปกติ นี่แหละครับคือ ไฮจีเป็นผลิตภัณฑ์สารเสริมประสิทธิภาพในวันนี้นะครับคุณสมบัติของสารเสริมประสิทธิภาพของพืชไฮจีเนี่ยอันดับแรกเลยเนี่ยมันจะไปปรับโครงสร้างของดินเพราะว่าบางทีเราใช้สารพวกสารเคมีมาเนี่ยดินมันจะแข็ง ทำให้รากเนี่ยมันจะเจริญเติบโตได้ช้านะครับทันทีที่เราใช้ไฮจีเนี่ยดินเราจะนุ่มและรากมันจะแทงได้ดีทำให้การเจริญเติบโตของรากและลำต้นนั้นก็เจริญเติบโตได้ดีนอกจากนั้นแล้วนะครับพี่น้องชาวเกษตรกรครับในดินของเรามันมีจุลินทรีย์นะครับเราใส่สารเสริมประสิทธิภาพตัวนี้เข้าไปมันจะช่วยทำให้จุลินทรีย์เนี่ยเติบโตได้เร็วขึ้นขยายพันธุ์ได้มากขึ้นก็ช่วยเสริมนะครับประสิทธิภาพของดินให้ดีอีกด้วยเช่นเดียวกันนอกจากนั้นแล้วนะเพื่อนๆครับมันยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพสร้างภูมิคุ้มกันให้กับต้นพืชของเราที่จะเป็นโรครากเน่าก็ดีใบไม่สวย ผลผลิตไม่ดีลำต้นเน่าอะไรต่างๆเหล่านี้ไฮจีตัวนี้สามารถช่วยท่านได้นะครับที่สำคัญ ผลผลิตที่มันได้จากการใช้สารเสริมประสิทธิภาพของไฮจีก็จะช่วยทำให้ผลิตผลที่ได้นั้นมีปริมาณมีจำนวนที่มากขึ้นและที่สำคัญผลผลิตที่ได้มาเนี่ยมัน
นี่คือความสุดยอดนะคะ เพราะว่าหลายคนไปทดลองแล้วนะคะ ผลลัพธ์ออกมาชัดเจนนะอาจารย์ก็ทำทางด้านการเกษตร แล้วก็ทดลองแล้วนะคะ ว่าตัวนี้นะคะสามารถ
เบียร์ ก็ได้เปลี่ยนแค่สี มันหน้าเขาแกงแล้วมีปืนที่ยิบแบบ ปู่ย่าตายาย